อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education พบกับรายการไม่รู้ไม่ได้นะ รายการที่ตอบโจทย์ปัญหาแบบเข้าใจง่ายทำได้ชัวร์
How to Capy Paste ฉบับรู้งี้ทำนานแล้ว ใครเป็นบ้างเวลา Capy Paste ต้องทำทีละอันทีละอัน เสียเวลาสุดๆ ต่อไปนี้เซฟคลิปนี้ไปทำตามได้เลยครับ หนึ่ง กด Windows V จะขึ้นหน้าต่างมาแบบนี้ครับ สอง กด Control C ข้อความที่เราต้องการ Copy โดยสามารถ Copy ได้ทีละหลายข้อความเลยครับ สาม ไปที่หน้าที่เราต้องการจะวางข้อความกด Windows V จะขึ้นหน้าต่างที่มีข้อความที่เราได้ทำการ Copy เอาไว้ขึ้นมา ให้เราเลือกวางได้ตามต้องการเลยครับ นอกจากนี้ปุ่ม Windows V ยังสามารถแทรกอีโมจิต่างๆ ภาพกิฟต์ อีโมติคอน และอักขระพิเศษต่างๆ ได้อีกด้วยครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education